<coughs> Pick a card พระแม่ความรักยังโสด
พระแม่อยากจะบอกอะไรคุณในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ไพ่ยานโลก เป็นไพ่การเรียนเชิญ ชีวิตที่ผ่านมาในเรื่องของความรักที่คุณยังโสดอยู่ เป็นเพราะว่าตัวคุณยังปิดกั้นตัวเอง ยังไม่เปิดใจรับความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาเท่าที่ควรค่ะ พอจะมีใครเข้ามาจีบ คุณก็จะมีกำแพงกั้น ไม่ยอมให้เขาเดินข้ามกำแพงนั้นเข้ามา อาจจะเป็นเพราะความกลัวความวิตกกังวลไปล่วงหน้า หรืออาจจะเป็นความรักที่ไม่สมหวังกับอดีตความรักครั้งเก่าๆ ที่ยังสร้างรอยแผล สร้างความทรงจำที่ไม่ดีกับเรา ทำให้ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจกับความรักครั้งใหม่ สำหรับไพ่การเรียนเชิญ พระแม่แนะนำว่าให้เราเปิดใจ เปิดความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามา ลองศึกษาดูใจกันแบบค่อยเป็นค่อยๆไป แล้วก็ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราให้ดีค่ะเพราะว่าไพ่ออราเคิลได้ไพ่การสูบยา ตัวคุณต้องระวังความลุ่มหลงมัวเมา พอได้คบใครเป็นจริงเป็นจังแล้ว ก็อาจจะมีความหลงในความรัก บูชาความรัก เอาใจไปผูกติดกับคนรักแบบ 100% ซึ่งก็จะกลายเป็นความรักที่ขาดสติ พอมีเรื่องอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเรา ก็จะเกิดความทุกข์ เกิดความเสียใจขึ้นมาอีกได้ ไพ่พระพิฆเนศได้ไพ่ Nature ไพ่ใบนี้ชัดเจนในเรื่องของความเมตตา ความรักใคร่เอ็นดู ความเอื้ออาทรดูแล take care กัน เมื่อมีคนรักแล้ว คุณก็ต้องดูแล take care กันให้มากๆ เอาใจใส่กัน คอย support คอยส่งเสริมกัน และไพ่ใบนี้ถ้าสังเกตดีๆ จะเป็นเรื่องของแม่ลูก เพราะฉะนั้นเรื่องราวของความรักก็ตีความได้ว่า ตัวคุณอาจจะเจอคนรักที่อายุค่อนข้างจะต่างกัน หรือเป็นรักต่างวัยนั่นเองค่ะ ดูเสร็จแล้วตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามแม่หมอได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 ไพ่พระพิฆเนศได้ไพ่ Personal Transformation เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงจากภายใน พระแม่บอกคุณว่าสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำเป็นอย่างยิ่งก็คือการเรียนรู้ การที่จะเปลี่ยนแปลง พัฒนาตนเอง โดยเฉพาะในเรื่องของความคิด ในเรื่องของทัศนคติ ซึ่งเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่อยู่ภายในตัวเรา ในอดีต คุณอาจจะเจอความรักที่ผิดหวังที่ผิดพลาด มีความทุกข์ มีความเสียใจ อาจจะเป็นความผิดของตัวคุณเอง หรือว่าเป็นความผิดที่คนรักของเรา แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไรนะคะ เรื่องที่สำคัญก็คือ พระแม่อยากจะเน้นย้ำว่า ให้คุณเรียนรู้ความผิดพลาดครั้งก่อน แล้วนำมาเป็นบทเรียน แก้ไข พัฒนาทำตัวเองให้ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนความคิดของเราให้ดี มองโลกด้วยความเข้าใจ มองคนรักด้วยความเข้าใจค่ะ ไพ่ยานโลกได้ไพ่ระแวง ชัดเจนเลยว่า ความรักครั้งก่อนที่ล้มเหลวที่ผิดพลาด เกิดจากความหึงหวง ความระแวง ความไม่ไว้ใจกัน ไม่เชื่อใจกัน หรือไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ความรักในอดีตของคุณต้องจบลง ไพ่ออราเคิลได้ไพ่ซ่อมรถ พระแม่ต้องการบอกคุณว่า คุณจะต้องสำรวจตัวเองนะคะ ดูว่าตัวเราอะค่ะ ยังมีจุดด้อยตรงไหนอีกบ้าง เราเอาแต่ใจเกินไปไหม เราขี้งอน เราขี้หึงเกินไปหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ไขปรับปรุงจัดการตัวเองให้ดีขึ้น เพราะแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะไปจัดการเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ คนที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ก็มีเพียงตัวเราเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นจัดการดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เมื่อตัวเราเป็นคนดีมีทัศนคติที่ดี โชคชะตารวมถึงกฎแห่งแรงดึงดูด มันก็จะดึงเอาคนที่ดีๆ คนที่มีศีลเสมอกันให้เข้ามาในชีวิตมาเป็นคู่ของเรา ขอให้มีความสุขโชคดีกับความรักนะคะ ดูเสร็จแล้วตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามแม่หมอมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 คนที่เลือกได้ไพ่กองนี้ พระแม่อยากจะบอกคุณว่า ตัวคุณมีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นการแนะนำคนที่รู้จักรอบๆตัวเรา แต่คุณก็ต้องหนักแน่นนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ฟังความเห็นการวิพากษ์วิจารณ์จากคนใกล้ตัวคุณ ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นหลากหลายจากคนหลายคน พูดอย่างนั้นอย่างนี้กันบ้าง ก็ต้องอดทนนะคะ ไพ่ยานโลกได้ไพ่ขอพร ถ้าคุณอยากจะมีคู่ ให้ไปกราบสักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ จะเป็นพระเป็นเทพ องค์ไหนก็ได้ค่ะ ที่คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา ขอพรจากท่านนะคะ ขอให้ได้เจอคู่ที่ดี เป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นคู่ที่จะมาส่งเสริมเรา รักเราจริง และอยู่กันไปได้แบบมั่นคงค่ะ ส่วนไพ่พระพิฆเนศได้ไพ่ Capacity to Love หรือความสามารถในเรื่องของความรัก ในภาพไพ่เป็นรูปงวงช้าง เป็นงวงที่หยิบอาหารเข้าปาก มีการคัดสรร มีการเลือกเฟ้น สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเอง ก็เหมือนการที่คุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคนรัก คุณก็อาจจะต้องพิถีพิถันในการเลือก จนบางทีเพื่อนฝูงคนรอบตัวอาจจะบ่นว่า คุณเป็นคนที่เลือกเยอะ ไม่ตกลงปรงใจกับใครสักที หรือมีคนคุยค่อนข้างเยอะ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ถูก มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเลือกใครสักคนมาเป็นคนรักหรือว่ามาเป็นหุ้นส่วนชีวิตของเรา เราก็ต้องเลือกดีๆ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บหยิบเอามาเป็นแฟนทันที ก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องเลือกให้ดีค่ะ ใช้สัญชาตญาณ ใช้เซนส์ของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เลือกคนที่ใช่ที่สุดมาเป็นคนรักของเรา มาอยู่เคียงข้างกัน ก็ขอให้สมหวังมีความสุขกับความรักครั้งนี้นะคะ ดูเสร็จแล้วตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาถามแม่หมอได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบจ้า สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ไพ่พระพิฆเนศได้ไพ่ Sustain เป็นเรื่องของการหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจของเราสำหรับไพ่ใบนี้ ถ้าคุณมีแฟน คุณจะดูแล take care แฟนเป็นอย่างดี มีความหวง มีความห่วง และเขาจะต้องอยู่ในสายตาของคุณตลอดเวลา จะไปไหนมาไหน ทำอะไร อยู่กับใคร ต้องโทรรายงานเป็นระยะระยะ จริงไหมนะ ไพ่ Oracle ที่ได้ก็เช่นกันค่ะ เป็นเรื่องของการดูแล take care กัน แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้แฟน ได้คนรักที่อายุค่อนข้างจะห่างกัน หรือเป็นรักต่างวัยนั่นเองค่ะ ส่วนไพ่ยานโลก พระแม่อยากจะเตือนคุณว่าในเรื่องของอารมณ์ คุณจะต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าไพ่ที่ได้เป็นไพ่ของขึ้น ชัดเจนเลยค่ะในเรื่องของอารมณ์ ถ้าอยู่ในโหมดปกติ ตัวคุณก็จะเป็นคนที่อารมณ์นิ่ง แต่ถ้ามีเหตุการณ์ หรือมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น อารมณ์คุณจะขึ้นสุด เวลาโมโหจะอารมณ์รุนแรงนะคะ ทะเลาะกันก็แตกหักได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องจัดการในเรื่องตรงนี้นะคะ พยายามควบคุมจิตใจ อารมณ์ของตัวเองให้ดี อย่าใจร้อน เบาได้เบานะคะ แล้วชีวิตคู่ของคุณก็จะราบรื่นมีความสุขค่ะ ดูเสร็จแล้ว ตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามแม่หมอได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบจ้า